ยิงโฆษณาแล้วต้องการวัดประสิทธิภาพต้องใช้ UTM parameter นะครับ UTM เนี่ยย่อมาจาก Urchin Tracking Module นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นพารามิเตอร์ตัวหนึ่งครับ เราสามารถใช้วัดได้นะครับว่าตัวคลิกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากที่ไหนและมันมายังไง เราสามารถตั้งค่าตัวนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน Google หรือว่าโฆษณา Meta Ad เองก็ตามนะครับ ซึ่งโดยองค์ประกอบของเขาแล้วเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูนะครับว่าตัว UTM เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว source medium campaign term หรือว่า content เองก็ตามนะครับ UTM parameter เนี่ยมันจะใช้ได้หลากหลายวิธีการ ผมจะยกตัวอย่างอย่างแรกนะครับ สมมติว่าเรามีการยิงโฆษณาหลายๆ โอ เอ นะครับ แล้วก็มีลิงก์ให้กดนะครับ คนที่กดลิงก์เข้ามาเนี่ยเป็นโปรโมชั่นเนาะ เราก็สามารถ track ได้นะครับว่าคนที่กดลิงก์เนี่ยเข้ามาจากตัว Line Ad นะครับ วิธีการที่เราจะสร้างลิงก์ตัวนี้มันก็ทำได้ไม่ยากนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ Google ก่อนเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า campaign URL นะครับ พิมพ์อย่างนี้เลย แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับ เป็นตัวเฟืองสีส้มเนาะ แล้วก็เขียนว่า จี เอ Dev ทู นะครับ ตอนนี้จะเขียนว่า Campaign ยู อาร์ แอล Builder เนาะ แล้วก็คลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับ คราวนี้เราก็จะเข้ามาที่ลิงก์ของหน้าของตัว Google Analytics แล้วเนาะ คราวนี้มันก็จะสามารถสร้าง ยู อาร์ แอล ได้นะครับ สมมติว่าเป็นเว็บนี้นะครับ แล้วก็เราก็ตั้งชื่อขึ้นมานะครับว่าแคมเปญของเราเนี่ยต้องการจะเป็นแคมเปญ ไอ ดี number อะไร สมมุติว่าใส่เป็น ไอ ดี สี่สี่แปดห้า นะครับ แล้วก็ตัว Campaign Source นะครับ Source เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้มาจากที่ไหน สมมุติว่าเราใส่ว่าเป็น Line โอ เอ อ่าใส่เป็น Line โอ เอ นะครับ Campaign Medium นะครับ ก็มาจากที่ไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็น Broadcast อ่าเป็น Broadcast ของเรานะครับ Campaign Name ก็คือเป็น Promo Promo New Year ก็ได้อ่าอย่างนี้นะครับ Campaign Term จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราไม่มีแล้วกันเราเว้นไว้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันก็จะมีตัวสรุปมาให้นะครับ ว่าตัวนี้เป็นลิงก์ที่เราจะต้องเอาไปแปะนะครับ สมมติว่าผมเอาลิงก์เนี่ยไปแปะก๊อปลิงก์นี้นะครับ แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไปใช้ใน Line โอ เอ นะครับ เราก็ส่งตัวนี้ให้ เราอาจจะใส่เป็นรูปแล้วในรูปเนี่ยพอคลิกปุ๊บเนี่ยมันจะไปที่ลิงก์นี้นะซึ่งลิงก์นี้เวลาที่เขาเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะมี Google Analytics โฟร์ ใช่ไหมครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวจับนะครับว่าซอสของเขาเนี่ยมาจาก Line โอ เอ นะ และ Medium ของเขาเนี่ยมาจาก Broadcast นะครับ แล้วก็จะเป็นแคมเปญเนี่ยก็เป็น Promo New Year อย่างนี้นะ มี ไอ ดี ให้ด้วยคือ สี่สี่แปดห้า เอาไว้ track นะครับ เวลาที่เราจะเข้าไปดูสถิติตัวเลขนะครับ เราก็สามารถเข้าไปที่ Google Analytics ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถฟิลเตอร์ได้นะครับว่าเราต้องการดู source จาก Line โอ เอ เราต้องการดู source จากที่ไหนบ้างนะครับที่เข้ามาในเว็บไซต์เรา อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือการที่เราตั้งพารามิเตอร์ใน Google Ad นะครับ ใน Google Ad เนี่ยมันก็สามารถตั้งพารามิเตอร์ได้นะครับว่าตัว ad โฆษณาของเราเนี่ยมันจะส่งข้อมูลอะไรไปบ้างนะครับหลังจากที่มีคนเข้าไปในเว็บไซต์แล้วนะครับ เราจะเข้าไปตั้งค่านะครับในส่วนของ Campaign Setting นะครับแล้วสามารถเข้าไปเซตที่ Campaign ยู อาร์ แอล Option ได้นะครับว่าเราอยากจะให้ Source Medium เป็นอะไรนะครับแล้วก็ตัว Google เองเนี่ยมันจะสามารถทำเป็น auto ได้นะครับสมมุติว่าในแคมเปญของเราเนี่ยมันมี keyword หลากหลายตัวเนาะก็สามารถใส่ปีกกาได้นะครับเปิดปิดตัวนี้จะเป็นมันก็จะจับนะครับว่าคนที่ search keyword เนี่ยเข้ามาเนี่ยมันก็จะถูกส่งเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับรวมไปถึงใน Meta เองก็สามารถใส่ได้นะครับซึ่งตรงนี้มันจะ track ได้ต่อเมื่อคนนะเขากดลิงก์มาที่เว็บไซต์ landing page ของเราที่มี Google Analytics สี่ ติดตั้งอยู่นะครับซึ่งพอเราตั้งค่า UTM เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใน Google Analytics โฟร์ เนี่ยมันจะสามารถเข้าไป ดึงรายงานออกมาได้นะครับ สามารถเข้าไปดูรายงานได้นะครับว่าคนที่เข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของเรา หรือว่าเข้ามาในหน้า landing page เนี่ยเขามาจาก source ไหน medium ไหน เขามาจากแคมเปญไหน เขามาจากตัวช่องทางไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับนักการตลาดที่ต้องการเอาข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ประสิทธิภาพในการทำโฆษณาต่อเนาะอะไรที่สามารถใช้ประโยชน์จากพารามิเตอร์ได้อีกนะครับอาจจะเป็นตัว feature attribution path ตัวนี้ครับก็สามารถใช้ได้นะครับ สมมุติว่าเราเลือกมานะครับว่าเราต้องการ source medium campaign นะครับเป็นแบบไหน มันก็สามารถดูได้นะครับว่าคนที่เข้ามาแล้วมันเกิดอีเวนท์ที่เราตั้งไว้ใน จี เอ โฟร์ ได้นะครับ มันมาจากแคมเปญไหนบ้าง หรือว่ามันมาจาก resource ไหนบ้างนะครับ ซึ่งใน attribution path ตัวนี้มันจะเจ๋งตรงที่มันสามารถบอกได้นะครับว่าเขาผ่านแคมเปญของเราตัวไหนมาบ้าง เขาผ่านออร์แกนิกไหม เขาผ่านเว็บไซต์เราไหม มันถึงมาจบที่อีเวนท์ที่ปลายทางนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะครับที่เราจะได้จากการ setting tracking parameter นะครับ หลาย ๆ แคมเปญหลาย ๆ โฆษณานะครับ มันไม่ได้เกิด conversion หรือว่าเกิด action ขึ้นจากโฆษณาแรกที่เขาเห็นนะครับ มันจะมีเส้นทางการเดินทาง เขาอาจจะมาเจอแคมเปญ A นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ออกไปนะครับ แล้วเขาก็มาเจอโฆษณาในช่องทาง Facebook นะครับ แล้วเขาก็กดเข้ามาในเว็บไซต์เราใหม่นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเขามาเจอโฆษณาใน Google ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เขาก็กลับมาที่เว็บไซต์แล้วเขาก็เกิด conversion หรือเขากรอกฟอร์มสมัครเข้ามานะ ซึ่งตรงนี้มันก็สามารถ report เข้ามาในนี้ได้หมดเลยว่าเส้นทางของลูกค้าเนี่ยเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่สำคัญนะครับของการที่เรา set tracking parameter นะครับ หลายคนหลายบริษัทที่ผมเห็นเนี่ยเขายังไม่มีการ setting ค่าพวกนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะตาบอดในการที่เราทำโฆษณาการตลาดได้นะครับ ยังไงก็คิดว่าเนื้อหาตรงนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจเนื้อหาการตลาดการทำงานนะครับ ก็ติดตามช่องนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ